สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี วันนี้ไม่ได้มารีวิวรถนะครับเนื่องจาก ล้างเสร็จกำลังกำลังคุยกับออยว่าพอดีจะรีวิวนะครับลูกค้าที่เป็น เอฟ ซี ทาง YouTube นะครับเข้ามาดูพอดีบอกว่าไม่ต้องรีวิวคันนี้แม่ขอซื้อแล้วก็ทำสัญญาเลยนะเสร็จแล้วเก็บงานเสร็จก็ค่อยไปส่งแม่ที่บ้านนะครับก็เรียบร้อยดีนะสัญญาเรียบร้อยผมจะไปส่งถึงหน้าบ้านเหมือนเดิมวันนี้มีคิวที่จะเดินทางไป ปทุมราชวงศานะครับจังหวัดอำนาจเจริญนะครับถ้าคุณหลงในอำนาจคุณจะมาอุบลไม่ถูกนะครับนะคนละเรื่องกันวันนี้ผมจะเดินทางไปที่โรงน้ำของแม่ทอนนะที่ปทุมราชนะครับก็วันนั้นก็มากันทั้งครอบครัวปกติปกติแล้วดูอีกคันหนึ่งมานะแต่ไม่เคยทันสักทีเพราะว่าทุกคันที่รีวิวไปอย่างอย่างที่บอกกันนะคือ Fortuner เองเนี่ยถือว่าเป็น พี พี วี พิมพ์นิยมนะขายดีเป็นเบอร์หนึ่งของร้านเรานะครับคันนี้ยังไม่ได้ถ่ายเลยนะครับมีเจ้าของใหม่ซะแล้วสำหรับ สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับมาพิมพ์นิยมของแท้ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเดินทางโดยมงคลคาร์เซ็นเตอร์สไลด์ออนไปส่งตรงถึงหน้าบ้านที่โรงน้ำดื่มของแม่ทอนที่อำนาจเหมือนเดิมนะครับส่งถึงหน้าบ้านเหมือนเดิมรอจ่ายตังค์ที่นู่นเลยนะครับ พร้อมแล้วก็ไปดูความสวยงามกันอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะส่งไปกับเจ้าของใหม่ เนื่องจากพื้นที่ด้านหน้าของสำนักงานใหญ่ มีการทำถนนนะครับ มีฝุ่นเยอะแล้วก็รถสัญจรค่อนข้างเยอะก็เลยขออนุญาตมาขึ้นนะครับที่ที่ บ้านหัวเรือนะครับซึ่งเป็น โกดังเก็บรถสไลด์ออนของเรานะครับก็เดินทางโดยมงคลคาร์เซ็นเตอร์สไลด์ออนมุ่งสู่ปทุมราชวงศาอำนาจเจริญเหมือนเดิมนะครับรอรับรถ นะครับ ที่บ้านได้เลยนะครับพร้อมแล้วทีมงานก็เอาขึ้นด้วยความชำนาญนะครับเดินทางกันไป โอ้ทั่วประเทศแล้วนะครับนี่จะทำลาย สถิติทุกจังหวัดภายในปีนี้ให้ให้ได้นะครับนี่ ทีมงานมงคลเซ็นเตอร์ใหม่สไลด์ออนนะครับชำนาญมากในการที่จะส่งรถทั่วไทยไม่ว่าจะเป็นสไลด์ออนหรือว่าเทรลเลอร์สองชั้นนะครับพร้อมแล้วก็เอาขึ้นขออนุญาตเอาขึ้นแล้วก็เดินทางกันเลยครับ ทีมงานมงคลคาร์เซ็นเตอร์สไลด์ออนก็ได้เดินทางมาถึง นะปทุมราชวงศาแล้วนะฮะที่ นะครับโรงน้ำแสนเลิงนะครับ ส่งมอบไม่ว่าจะเป็น ช่วงเวลาไหนเราก็ส่งมอบได้ทุกที่ทั่วไทย นะครับนี่เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วกำลังลงเทรลเลอร์เรียบร้อย นะครับบริการถึงหน้าบ้านเหมือนเดิม อย่างที่เคยทำมากัน ตลอดนะครับมาขออนุญาตไปส่งมอบรถ สวัสดีครับ วันนี้บุกมาถึงบ้านเลยนะครับแม่ทอนอยู่ที่ปทุมราช ขออนุญาตทวนนิดนึงเพราะว่าจริงๆในสัญญาซื้อขายเราทวนกันตั้งแต่วันแรกก็แหละว่าเราซื้อขายกันเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่แต่ว่าตัวนี้เป็นสัญญาซื้อขายสำหรับคู่ฉบับในการส่งมอบรถ ก็ชัดเจนนะครับของรัฐบาลเขายังไงกว่าเนาะ แม่ใจผมเรียบร้อยแล้วสองหมื่น สองหมื่นสอง ลูกซ้ายลูกเขยโอนไปให้แล้ว นะครับกับผ่อนกับเกียรติคินอนุมัติเรียบร้อยแล้วประกันชั้นหนึ่งอะไรเรียบร้อยหมดทุกอย่างกับผ่อนหมื่นหกกับซ้ำคุยกันไว้นะครับบ่ได้มีขาดมีเกินหยังจ่ายเรียบร้อยหมดทุกอย่างอนุมัติเรียบร้อยนะครับควรใครจ่ายเนี่ยผมแถมให้แล้วก็ประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับเมืองไทยประกันภัยและก็บริการดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมงนะสมาร์ทชัวร์อันนี้จะพ่วงกับเบอร์โทรของแม่ตลอดนะครับนี่ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่นี่พ่วงกับแม่ตลอดโทรติดรหัสสินค้าพร้อมนี่รหัสสอง สาม เจ็ดแล้วก็เหตุฉุกเฉินต่างๆนะครับดูแลฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงก็จะเป็นรถเสียน้ำมันเบิดยางหัวยางแตกเฮ็ดเองบ่เป็น อะไรเบิดเลยตัวนี้นะครับโทรติดต่อได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง นี่ตามนี้เลยเงื่อนไขเขามีให้อยู่แล้วนี่ตัวนี้ครบเบิดหรือว่ารถขับเองบ่เป็นน้ำมันเบิดรถเสียไปบ่ได้ก็มีรถยกตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงทั่วไทยนะครับตัวนี้ติดรถไว้แนบไว้กับประกันชั้นหนึ่งแล้วก็สัญญาซื้อขายคู่ฉบับแล้วก็พรบพรบนี่จะออกให้มื้อนี้เลย ยี่สิบเก้ามีนาหกสี่เก้ามีนาหกห้าก็บ่มีหยังเพิ่มเติมเพราะว่าเดี๋ยวสัญญาซื้อขายกับใบจ่ายค่างวดที่เป็นหนี้เขาไปส่งมาบาทเองนะครับก็บ่มีปัญหาขอให้จ่ายตรงทุกงวดก็คิดดีๆคือเก่านะครับเรียบร้อยดีขอบคุณครับแม่